ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตอน หลวงปู่สวงให้หวยหุ้นมาเต็มๆ ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่สวงแท้จริงแล้วเป็นยังไงนั้น มันยากที่จะอธิบายได้ และไม่มีใครให้คำตอบได้ แต่ที่แน่ๆผู้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบพนมดงรัก ตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ที่ได้เคยพบเจอและได้สัมผัสกับหลวงปู่สวง ที่เวลานี้เหลือน้อยเต็มที ต่างก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่สวง คือพระอริยสงฆ์เจ้า ที่สร้างสิ่งปาฏิหาริย์ได้ ชนิดที่ไม่มีพระรูปใดเสมอเหมือนกับหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงจะมีเอกลักษณ์ที่เหนือธรรมชาติ จะว่าเป็นพระก็ไม่น่าจะใช่ จะว่าเป็นฤาษีก็ไม่เหมือนเสียทีเดียว แต่ว่าในบางครั้ง หลวงปู่จะใส่เสื้อผ้าเหมือนกับชาวบ้านคนธรรมดาธรรมดา โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า หลวงปู่ไปเอาเสื้อผ้ามาจากไหน แต่เท่าที่ผมสัมผัสมา ถ้าในนิมิต ผมฝันเห็นหลวงปู่ มาในชุดคนธรรมดา แสดงว่าหลวงปู่ต้องไม่ชอบอะไร ในตัวของเราบางอย่าง อย่างน้อยๆ ขอให้นึกถึงสัจจะ ที่เราให้ไว้กับหลวงปู่ก่อนเป็นอันดับแรกว่า เราเคยสัญญาอะไรไว้กับหลวงปู่ แล้วเราได้ทำตามสัญญาแล้วหรือยัง เท่าที่ดูๆแล้ว ชีวิตของหลวงปู่เป็นไปแบบธรรมดาที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความเร้นลับ ที่ชวนให้เราอยากติดตามและอยากอยู่ใกล้ชิด ที่ไม่สามารถจะบรรยายเป็นคำพูดได้ เรื่องราวอภินิหารที่ใครต่อใครได้สัมผัส มันเหมือนกับเป็นนิยายที่ถูกแต่งขึ้นมา แต่มันเป็นเรื่องจริง ที่ผู้คนได้ประสบมากับตัวเอง หลายต่อหลายคน สามารถพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนได้หลายครั้งหลายหน หรือไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ก็ได้ เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านั้น ได้เกิดขึ้นกับชาวบ้านทั่วไป ตั้งแต่กันทรลักษณ์อำเภอภูสิงห์ ตำบลตะเคียนราม เลยไปจนถึงอำเภอปักธงชัย ที่มีคนได้เจอกับอภินิหารของหลวงปู่สวง หลายคนมักจะสงสัยว่า หลวงปู่สวงเป็นใครกันแน่ หรือแค่ว่า หลวงปู่ท่านแค่ถือศีลแปด หรืออีกมุมหนึ่ง ท่านคงจะเป็นฤาษีดาบส หรือว่าลูกตาเบ๊าะ ตามที่ชาวบ้านเรียกกัน หรือในมุมมองของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ หลวงปู่ คืออริยสงฆ์เจ้าที่เป็นอมตะ ที่กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่า เป็นมหาดาบสผู้วิเศษ คุณลุงบุญเลิศเพียรเพิ่มพูน เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เคยรับใช้หลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด จวบจนถึงวาระที่หลวงปู่สวงละสังขาร คุณลุงบุญเลิศ ได้เจอกับอภินิหารของหลวงปู่สวงมานับครั้งไม่ถ้วน จนมีหลายครั้ง ที่หลวงปู่สวงมาในนิมิต ให้คุณลุงไปรับหลวงปู่กลับ แม้ว่าจะอยู่กันคนละจังหวัดก็ตาม คุณลุงบุญเลิศเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ตอนนั้นไม่รู้ว่านึกยังไงที่นึกถึงหลวงปู่สวงขึ้นมาอย่างจับใจ ซึ่งในตอนนั้น หลวงปู่พักอยู่ที่บ้านลาลมอำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษ ถึงขนาดต้องรีบขับรถจากบ้านที่อุบลราชธานีเพื่อไปหาหลวงปู่สวงด้วยความคิดถึงมากๆใช้เวลาในการขับรถ สองสาม ชั่วโมง เมื่อคุณลุงบุญเลิศเดินทางมาถึงหน้ากระท่อม ยังไม่ทันที่จะเปิดประตูรถ หลวงปู่ที่ได้เห็นลุงบุญเลิศก็ดีใจเป็นอย่างมาก พอหลวงปู่คว้าย่ามได้ก็รีบเดินขึ้นไปนั่งบนรถทันที ตอนนั้นคุณลุงบุญเลิศถึงกับตกใจ แล้วก็ดีใจเป็นที่สุดแต่ก็ไม่ได้รู้ถึงความหมายของหลวงปู่ว่าที่ขึ้นมานั่งที่บนรถนั้นมีจุดประสงค์อะไร และจะให้พาไปที่ไหนกันแน่ คุณลุงบุญเลิศเล่าต่อว่า ทุกๆครั้งที่หลวงปู่เปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปนั่งที่รถของใคร เจ้าของรถ จะต้องตามใจหลวงปู่ ไม่ว่าหลวงปู่จะไปไหน จะไปกี่วัน หลวงปู่ไม่เคยรู้เส้นทาง แต่หลวงปู่สามารถชี้ให้ไปทางซ้ายหรือไปทางขวา เหมือนอย่างตอนที่หลวงปู่มาหาลูกศิษย์ของท่าน คือหลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราชบำรุงกรุงเทพ หลวงปู่ชี้ทางบอกคนขับมาตลอดทาง จนถึงวัดเลียบ มาในครั้งนี้ พอหลวงปู่ขึ้นมานั่ง หลวงปู่ก็ชี้ให้คุณลุงบุญเลิศขับไปเรื่อยๆ โดยที่คุณลุงบุญเลิศ ไม่สามารถจะรู้จุดหมายปลายทางของหลวงปู่ได้เลย หลวงปู่ชี้ไปทางไหนจะต้องไปทางนั้น จะไปขัดไม่ได้ และขณะนี้รถได้แล่นมาจนถึงอำเภอปราสาท หลวงปู่ยังคงชี้ให้ขับต่อไปเรื่อยๆ ไปยังจังหวัดสุรินทร์ คุณลุงบุญเลิศก้มมองที่เกน้ำมัน จึงต้องรีบบอกกับหลวงปู่ว่า เออหลวงปู่ครับ ผมว่าน้ำมันมันเหลือน้อยมากนะ เราคงจะไปอีกได้ไม่เท่าไหร่แล้วครับหลวงปู่ เออแล้วผมตอนนี้ก็ไม่มีเงินติดตัวมาซะด้วย มันคงจะไปไหนไม่ได้แล้วนะผมว่า เราไปไม่ถึงปลายทางหลวงปู่แน่ เมื่อหลวงปู่สวงได้ยินดังนั้น หลวงปู่มองหน้าลุงบุญเลิศ พร้อมกับพูดเสียงดังว่า เฮ้ย แล้วพร้อมกับชี้นิ้วให้ไปต่อ แต่ว่าคราวนี้เป็นการชี้นิ้วให้ไปตามตรอกซอกซอยในอำเภอปราสาท จนกระทั่งมาโผล่ที่บ้านโทรมๆหลังหนึ่ง ค่อนข้างใกล้จะผุพัง คุณลุงบุญเลิศคิดในใจว่า หลวงปู่คงจะมาหาลูกศิษย์ของท่านแน่ จึงรีบลงจากรถ พร้อมกับส่งเสียงเรียกคนในบ้านหลังนั้น มีไผอยู่บ่ หลวงปู่สวงมาหา เงียบกริบ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาจากบ้านหลังนั้น จึงตัดสินใจ เดินไปสำรวจรอบๆบ้าน จึงได้รู้ว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอาศัยอยู่ คุณลุงบุญเลิศจึงได้เดินกลับมาที่รถ พร้อมกับในใจก็นึกตำหนิหลวงปู่สวง พอมาถึงรถ ก็บอกหลวงปู่ว่า เออหลวงปู่ครับ ไม่มีคนอยู่ในบ้านเลยแล้วครับหลวงปู่ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันหมด แล้วหลวงปู่ก็ทำหน้ายิ้มยิ้มพร้อมกับบุ้ยปากเป็นทำนองว่า ให้คุณลุงบุญเลิศ เดินไปดูที่ด้านหน้าบ้านอีกครั้ง เมื่อคุณลุงบุญเลิศหันมองกลับไปดูอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็ได้เห็นเข้ากับตัวเลขที่หน้าบ้านตัวเริ่มเทิม เป็นเลขเก้าแปด ทั้งๆที่ในตอนแรก คุณลุงบุญเลิศมองไม่เห็น จากภาพที่เห็นนั้นเป็นการพ่นโดยสีสเปรย์สีแดง อยู่ที่ด้านข้างฝาของสังกะสี ทั้งๆที่ครั้งแรกที่เดินมาตะโกนเรียกคนในบ้าน คุณลุงบุญเลิศ ก็ยืนตะโกนอยู่ตรงนี้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว คุณลุงบุญเลิศมีความคิดขึ้นมาทันทีเลยว่า มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ หลวงปู่ต้องให้เอาไปแทงแน่ๆจึงหันกลับมาถามหลวงปู่ว่าเออหลวงปู่ครับ เออจะให้ผมเอาไปแทงหวยนะครับ หลวงปู่ทำท่าขำๆ พร้อมกับตอบมาคำเดียวอีกว่า อืม คุณลุงบุญเลิศจึงบอกกับหลวงปู่ว่าเออหลวงปู่ครับ นี่มันก็ตั้งอีกตั้งหลายวันกว่าหวยมันจะออกนะครับปู่ หุ้น หลวงปู่พูดสั้นๆว่าหุ้น ในตอนที่คุยกันนั้น เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า ยังมีหวยหุ้นอยู่รอบหนึ่ง ที่ยังพอจะแทงกันได้ คือหวยหุ้นที่หลวงปู่บอกนี่จะออกตอนเที่ยง ไม่รอช้าคุณลุงบุญเลิศรีบขับรถไปหาเพื่อนรัก ที่มาลงหลักปักเสา ยึดอาชีพหล่อเสาปูนขายอยู่ที่อำเภอปราสาทแห่งนี้ พอไปถึงลุงบุญเลิศได้บอกกับเพื่อนรักว่า เฮ้ยมึงช่วยซื้อหวยให้กูหน่อยนะเก้าแปดมึงช่วยแทงไปพันหนึ่งออกให้ก่อนนะเว้ยเออแล้วกูตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวมาเลย เมื่อเพื่อนได้ยินดังนั้น ก็รีบตอบกลับมาว่า เออแล้วมึงจะกลับหรือเปล่าวะ ลุงบุญเลิศตอบกลับด้วยความมั่นใจเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องกลับแทงมันตรงๆไปเลย จากนั้นหลวงปู่สวงก็ให้ลุงบุญเลิศจอดรถเพื่อนั่งเล่น เหมือนกับเป็นการรอฟังผลที่บ้านเพื่อน จนถึงเวลาที่หวยหุ้นออก ปรากฏว่า มันไม่น่าเชื่อ ที่หวยหุ้นออกเก้าแปดตรงๆ ทำให้ลุงบุญเลิศได้เงินมา แปดหมื่น บาท ซึ่งลุงบุญเลิศมารู้ทีหลังว่า เพื่อนคนที่ให้ซื้อหวยให้ก่อนนั้น ก็แอบแทงไปด้วยถึง ห้าพัน บาท ได้เงินมาทั้งหมด สี่แสน เมื่อได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงรีบนิมนต์หลวงปู่สวงขึ้นรถ ไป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 หลวงปู่ไปไอ้ตอนนี้ผมมีเงินแล้วหลวงปู่จะไปไหนหลวงปู่ก็ชี้มาได้เลยครับหลวงปู่ เที่ยวนั้น จากอำเภอปราสาท หลวงปู่ชี้ทางให้ลุงบุญเลิศขับรถไปถึงเชียงใหม่ นี่เป็นเรื่องราวปลีกย่อย จากหนึ่งในพันของหลวงปู่สวง และที่หลวงปู่สวงมักจะพูดบ่อยๆนั่นก็คือ ออยเตียนสรูน แปลความหมายได้ความว่า ให้ทานแล้วจะรวยได้ หรือว่าเมื่อท่านให้ทานไปแล้ว ท่านจะมีความสุขก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนั้น เป็นการมุ่งเน้นถึงการให้เป็นสำคัญ ส่วนการให้ความสุขเป็นทาน ย่อมได้รับความสุขเป็นผลตอบแทน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe และแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ